สำหรับชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภในระยะนี้ ในด้านที่ดีนะดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสมีโชคมีลาภหรือมีความสำเร็จจากด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะที่มาจากทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆก้อนใหญ่ หรือโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงในแง่มุมที่เจ้าชะตาเนี่ยใช้ความเพียรพยายามความอดทนกับสิ่งต่างๆมาอย่างมากมายพอสมควรในระยะนี้ก็จะมีจุดเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะว่าเจ้าชะตาอาจจะมีโชคมีลาภหรือมีความมั่นคงจากด้านใดด้านหนึ่งเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ส่วนในแง่มุมที่เจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงก็คือในเรื่องของการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆ ที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดหรือคนรัก ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวนะที่ผิดอกผิดใจมีเรื่องกระทบกระทั่งกันง่ายเกิดขึ้นได้บ่อย ก็ขอให้พวกเราเนี่ยปฏิบัติประพฤติตนนะตามหลักของพรหมวิหาร4ก็แล้วกันอาจารย์มองว่าสามารถจะผ่านพ้นจุดนี้ไปได้อย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดลึกๆในแต่ละด้านตามจังหวะของชีวิตนะอาจารย์จะขอพูดถึงคำเกริ่นนำสักนิดนึง สวัสดีครับขอแนะนำตัวก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาพบเจอกันไม่เคยมารับฟังไม่เคยพูดคุยกันผมอาจารย์พลัฏฐ์ชี้ชัดทุกเรื่องวันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสคำทำนายตรงนี้นะจะเป็นคำทำนายที่ครอบคลุมในหลายๆด้านเป็นคำทำนายล่วงหน้าให้กับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะคำทำนายตรงนี้ไม่ใช่คำทำนายที่เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะจะต้องรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วยเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจส่วนการฟังที่เหมาะสมที่ดีนะก็คือต้องยึดจากลัคนานะอย่างน้อย 70-80% ที่เหลือเราก็ไปให้น้ำหนักที่ราศี ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะติดต่ออาจารย์เป็นการส่วนตัวหรือจะเป็นการดูดวงอย่างละเอียดนะแบบเจาะจงแบบเจาะลึกแบบชี้ชัดก็สามารถฟังรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ท้ายคลิปนะหรือใครที่ไม่สะดวกรับฟังนะสะดวกอ่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะตรงเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปหรืออาจจะเป็นโพสต์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะ ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะสนับสนุนส่งเสริมช่องของอาจารย์ก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมได้นะด้วยช่องทางแรกเลยก็คือการกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะช่องของอาจารย์ รวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์การคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ หรือจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะตรงนี้ก็ส่งผลดีเป็นการสนับสนุนช่องของอาจารย์ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะในเรื่องของการรับฟังสิ่งต่างๆที่อาจารย์ลงไว้ท้ายคลิปกันด้วยนะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีพฤษภทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตากันนะคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มผ่านไพ่มาบอกอะไรล่วงหน้ากับชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้ทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบมีความระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการบริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองต่างๆในระยะนี้ เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องประคับประคองไปก่อนนะอย่าทำอะไรผีผามอย่าตัดสินใจทำการใหญ่ในระยะนี้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้ก็ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยชะลอการคิดการตัดสินใจไปก่อนนะหรืออาจจะเป็นการ ปรับโครงสร้างรายจ่ายต่างๆไปสักนิดนึงให้มันลงตัวมากขึ้น ให้เราเนี่ยต้องเซฟตัวเองมากขึ้น เพราะว่าจากหน้าไพ่เนาะมีหลายใบอยู่เหมือนกันที่มีในลักษณะที่ส่งผลนะให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเงินที่ค่อนข้างติดขัดหรือได้มายาก ใครที่ทำธุรกรรมนะใครที่ขอสินเชื่อในระยะนี้ก็อาจจะมีเหตุที่มันติดขัดขัดข้องหรือใครที่อยู่ในช่วงสภาวะที่ อาจจะเคยถูกยืมเงินไปนะอยากจะไถ่อยากจะถามอยากจะทวงอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหตุให้ได้มายาก สิ่งที่คิดว่าจะได้แน่ๆมันจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะถ้าเราไม่อยากตกเป็นเหยื่อของระบบการเงินที่มีปัญหาในระยะนี้ ก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของรายจ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วรอให้จังหวะชีวิตต่างๆเนี่ยมันขยับดีขึ้นนะแล้วเราค่อยมาว่ากันในอนาคต ก็สรุปได้ว่าทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้มีแนวโน้มที่เจ้าชะตาเนี่ยจะประคับประคองนะก็จะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเราโลภหรือว่าพยายามที่จะทำทุกอย่างนะดิ้นรนหรือไขว่คว้าสิ่งที่มันดูไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่มันจะมีความผันผวนเกิดขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่มีแนวโน้มที่จะมีเรื่องยากๆแก้ปัญหายากๆเกิดขึ้นหรือเป็นปัญหาที่บานปลายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องนะที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ นะภาพโดยรวมเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะได้ต่อเติมซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่อยู่ในที่พักที่อาศัยของตนเองอาจจะเป็นการทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะก็มีโอกาสเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ที่ต้องชำรุดมีเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียซ่อมแซม ปรับเปลี่ยนโยกย้ายขยับไปขยับมา ซึ่งอาจจะมีการจัดปรับเปลี่ยนอะไรที่มันดูจุกจิกวุ่นวายแล้วมันไม่จบไม่สิ้นนะเจ้าชะตาก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะที่เกิดขึ้นจากการจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหน้ามืดตาลายปวดหัวเวียนหัวเวียนศีรษะนะในที่พักที่อยู่ที่อาศัยของเราในระยะนี้ด้วย เพราะมีหน้าไพ่ที่เป็นองค์ประกอบนะในหลายๆใบมีแนวโน้มที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการบริหารจัดการสิ่งต่างๆ แล้วอาจจะมีแง่มุมที่ สภาพร่างกายเนาะมันก็ได้รับความเหนื่อยล้าแล้วมีผลกระทบขึ้นมา ส่วนใครที่ทำธุรกรรมการจะซื้อจะขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้มีแนวโน้มที่จะได้นะแต่ว่าต้องอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงอดทนรอคอยนะหรืออาจจะมีปัญหาสิ่งต่างๆขึ้นมาก่อนให้เราต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาก่อนถึงจะสำเร็จถึงจะได้มา ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวที่จุกจิกกวนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่เราอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยการค้าการขายการซื้อการจัดการในระยะนี้ไม่น่าจะมีเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแบบนี้ก็มีแบบนี้เกิดขึ้นเป็นอะไรที่เราแบบเหมือนกับจะต้องเรียนรู้หรือเป็นการที่เราเนี่ยประมาทพลาดพลั้งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆโดยความที่อย่างที่อาจารย์บอกไปนะบางทีเราอาจจะคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิด เพราะฉะนั้นนะจากภาพโดยรวมก็เจ้าชะตานะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จในเรื่องของการจะซื้อจะขายเพียงแค่ว่าต้องใช้เวลาพอสมควรอาจจะมีปัญหาระหว่างทางให้เจ้าชะตาเนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขนะแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอน แล้วอาจารย์ก็ขอเน้นย้ำนะว่าอย่ารีบอย่าใจร้อน เพราะว่ามีหน้าไพ่อยู่ส่วนหนึ่งเนาะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราติดต่อประสานงานสิ่งต่างๆหรือการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเรานะก็มีแนวโน้มที่จะมีเหตุกระทบกระทั่งการผิดใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยจากความคิดเห็นหรือการตัดสินใจสิ่งต่างๆที่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับโชคลาภต่างๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นจังหวะที่ดีนะที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาจากมรดกทรัพย์สินเก่าๆหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ โชคลาภจากการเจรจาต่อรองตกลงต่างๆโชคลาภจากความเสน่หา รวมไปถึงโชคลาภจากความเพียรพยายามนะที่เราได้อดทนรอคอยสิ่งต่างๆมาอย่างเนิ่นนานนะในระยะนี้ก็มีแนวโน้มที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความสุขความสำเร็จความเจริญนะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง โดยเฉพาะโชคลาภนะที่จะมาส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความสำเร็จหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้น ตรงนี้นะก็ถือว่าภาพโดยรวมที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่เนี่ยเจ้าชะตาส่วนใหญ่นะมีนิมิตหมายที่ดี มีโอกาสที่ในระยะนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแง่มุมที่ดีส่วนจะมากจะน้อยนะก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญของแต่ละคน เพราะว่าภาพโดยรวมที่อาจารย์เห็นเนี่ยก็มีโอกาสนะตั้งแต่ความสุขกายสบายใจจนไปถึงความสำเร็จหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นกันเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในระยะนี้ ในระยะนี้สิ่งที่เจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการแบกรับหน้าที่นะหรือว่าปัญหาสิ่งต่างๆที่เราต้องเข้าไปรับผิดชอบต้องเข้าไปแก้ไข หรืออาจจะเป็นปัญหาที่เราเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆยากๆเกิดขึ้นแต่เจ้าชะตาเนี่ยถ้าใช้ความอดทนใช้ความเพียรคิดบวกอาจารย์ก็มองว่า จากหน้าไพ่ใบนี้เจ้าชะตาสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทนไหม เราจะรับไหวไหม นะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เป็นสภาพที่หน้าไพ่มีความหมายเหมือนกับว่าอยู่ที่สภาวะจิตใจเราล้วนๆเลยนะว่าถ้าใจเรามีความเชื่อว่าเราสามารถทำได้เราไหวเราก็สามารถได้มาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราถอดใจเราไปต่อไม่ได้เรารับไม่ไหวเรารับไม่ได้มันก็จะไม่ได้นะสภาพโดยรวมคืออาจจะต้องมีการขับเคลื่อนด้วยใจเป็นหลัก ไม่ใช่แค่แรงกายเท่านั้น ส่วนแนวโน้มอีกเรื่องนึงนะก็ให้ระมัดระวังการมีปัญหาการไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือมีความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวคนรักคนใกล้ชิด เพราะว่าหน้าไพ่ก็มีแนวโน้มเนาะในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันมีเรื่องไม่สบายใจใส่กันนะหรืออาจจะเป็นเรื่องเสียอกเสียใจเสียน้ำตา หรืออาจจะมีเหตุเรื่องราวต่างๆนะที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยต้องมาคิดทบทวนตัดอกตัดใจหรือมีเรื่องให้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับบริวารคนใกล้ชิดคนรักเป็นเหตุ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสนะได้พบเจอกัลยาณมิตรหรือมีคนใกล้ตัวใกล้ชิดให้การช่วยเหลือการสนับสนุนมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่เจ้าชะตาเนี่ยจะสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายอะไรต่างๆเพิ่มเติมมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยนะจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าใครที่ทำการค้าการขายสิ่งต่างๆอยู่ก็เป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีโอกาสพบเจอผู้คนที่มากมายมากขึ้น แต่ก็มีหน้าไพ่อยู่ส่วนหนึ่งนะที่ขึ้นมาเตือนให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทราบว่าการทำสิ่งต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีเรื่องที่มันยากๆเกิดขึ้น ซึ่งความยากความง่ายในลักษณะนี้ที่อาจารย์พูดถึงก็จะมาจากการแข่งขันหรือคู่แข่งเป็นหลัก แปลว่าสิ่งที่เราคาดหวังรอคอยในระยะนี้ทำอะไรไปปุ๊บนะมันทำได้มีคนช่วยเหลือก็จริงอยู่แต่ก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรที่เขาจะมาเป็นคู่แข่งเราเข้ามาเบียดเบียนเราทำให้เราได้มายากหรืออาจจะยังไม่ได้มาหรือได้มาแค่เพียงบางส่วน หรือมีปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขปรับปรุงที่ค่อนข้างเยอะ แต่จากหน้าไพ่โดยรวมนะที่อาจารย์ได้สื่อดูเนี่ยก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องที่ต้องพึงระวังนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาสามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้แต่นะด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเตือนแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีบุญดีวาสนาดีเราจะไม่เจอไม่ใช่มันจะยังมีเรื่องมีอะไรเกิดขึ้นอยู่แต่น้ำหนักมันจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพลังบุญของเราเป็นหลัก ซึ่งในบางคนบางท่านเนาะอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงดาวในลัคนาในราศีของตนเองมีดวงกำลังที่ค่อนข้างตกในเรื่องของภพการงานพอดีก็จะมีโอกาสมากเหมือนกันนะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานตกงานเสียงานเสียชื่อเสียงจากการทำงานก็มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะว่าหน้าไพ่ที่อาจารย์กำลังพูดถึงเนี่ยนะเขาค่อนข้างมีอิทธิพลมากเลยในเรื่องของการเบียดเบียนดวงชะตาเรานะทำให้ตัวเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการประสานงานต่างๆการลงทุนต่างๆได้ในระยะนี้ เพราะฉะนั้นในภาพรวมในด้านที่ดีนะเจ้าชะตาเนี่ยก็จะต้องเข้าหาญาติสนิทมิตรสหายคนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรของเราคนที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆให้ดีนะแล้วก็พยายามอย่าไปสร้างศัตรูหรือคนที่เขาเป็นอริกับเราก็พยายามทำให้เขาเนี่ยมาเป็นมิตรกับเราให้ได้ เพื่อที่จะได้เป็นการนะ ลดประชากรในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรออกไป นะจังหวะชีวิตเรื่องราวต่างๆมันจะได้มีความราบเรียบหรือว่าราบรื่นได้มากขึ้น ส่วนเรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมที่มีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะสิ่งที่เจ้าชะตากำลังประสบพบเจอในระยะนี้มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาเนี่ยนะจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะมีเรื่องราวเจ็บป่วยเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุหนักๆหรือมีเรื่องราวที่ต้องผ่าตัดเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อ แต่ที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาโดยตรงนะมันจะเป็นเรื่องราวร้ายๆก็จริงอยู่แต่ทีนี้อาจจะไปเกิดขึ้นกับบุคคลรอบตัวคนใกล้ชิดคนรอบข้างก็เป็นไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น บริวารต่างๆสัตว์เลี้ยงต่างๆก็มีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องเจ็บหรือป่วยสูญเสียเสียหายนะสูญหายสิ่งต่างๆไป เพราะฉะนั้นดวงชะตาของเจ้าชะตาส่วนใหญ่ในระยะนี้สิ่งที่ควรที่จะต้องทำมากที่สุดก็คือการช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากสรรพสัตว์ต่างๆนะที่เรามีโอกาสจะช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือไปนะจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตหรือปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆอุบัติเหตุต่างๆไปได้ด้วยดี ใครจะไปช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์หรือว่าไถ่สัตว์หน้าเขียงต่างๆนะในจังหวะนี้เป็นเรื่องราวเป็นโอกาสที่ดี หรือใครที่มีสัตว์เลี้ยงต่างๆอยู่แล้วในระยะนี้เขามีช่วงชะตานะระยะเวลาที่กำลังจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะเราก็ไปรักษาเขาไปเยียวยาสิ่งต่างๆให้เขา จะได้เป็นการผ่อนจากหนักเป็นเบาให้กับดวงชะตาของเราได้ หรือใครที่มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าพบหมอหมอนัดมีเรื่องราวที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะเป็นเรื่องที่เราเกี่ยวข้องรู้อยู่แล้วในเรื่องของสุขภาพในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็อย่าลืมขวนขวายในเรื่องของการไปแสวงหาทำบุญทำทานเข้าหาครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วภายใต้หลังจากนี้นะที่เราได้สร้างบุญกุศลแล้วเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้พบหมอดียาดีอย่างแน่นอน หรือถ้าท่านใดนะได้มีโอกาสไปประพฤติไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลก็จะมีโอกาสนะที่หลังจากที่เราไปประพฤติปฏิบัติ หรือว่าการที่เราไปสร้างบุญสร้างกุศลมาแล้วนะจะมีแนวโน้มที่เราจะได้พบหมอดียาดี หรือมีความแคล้วคลาดปลอดภัยเกิดขึ้น มีใครได้ยินเสียงนกบ้างเนี่ยบ้านอาจารย์เลี้ยงนกนะอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเหล่านี้เข้ามารบกวนสักนิดนึงเพราะว่าทำเป็นฟาร์มเลย เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแนวโน้มที่มีความเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองเรื่องรักๆใคร่ๆในระยะนี้หน้าไพ่เนี่ยมีความหมายนะในลักษณะที่เจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจบางคนอยู่ในสภาวะที่กำลังทบทวนสิ่งต่างๆอยู่นะมีเหตุให้ต้องชั่งจิตชั่งใจนะชั่งตวงน้ำหนักสิ่งต่างๆอะไรมากอะไรน้อยอะไรหนักอะไรเบา หรือใครที่กำลังจะทำสิ่งต่างๆร่วมกันในระยะนี้นะเจ้าชะตาก็จะมีโอกาสในเรื่องของการช่วยคิดช่วยตัดสินใจเป็นอย่างดีนะช่วยในเรื่องของการพิจารณาทบทวนสิ่งต่างๆหาความสมดุลนะให้มันเกิดขึ้น รวมไปถึงในแง่มุมของความสัมพันธ์ต่างๆในระยะนี้ก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คิดทบทวนพิจารณาวางแผนชีวิต ซึ่งแนวโน้มสิ่งต่างๆนะก็ต้องอยู่ภายใต้หลักของพรหมวิหาร เพราะว่ามีหน้าไพ่อยู่นะที่ขึ้นมาในลักษณะของพรหมวิหาร4นั่นก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆในระยะนี้นะในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการตัดสินใจสิ่งต่างๆเจ้าชะตาส่วนใหญ่จะต้องใช้พรหมวิหาร4นะเข้าไปแก้ไขปัญหาชีวิต ผสมผสานกับการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆแล้วจะส่งผลดี ให้เจ้าชะตาเนี่ยหลีกเลี่ยงในเรื่องของการคิดมากคิดเล็กคิดน้อย เพราะว่ามีหน้าไพ่อยู่หลายใบเหมือนกันนะที่ขึ้นมาเตือนให้เจ้าชะตาเนี่ยคิดพิจารณาสิ่งต่างๆทบทวนสิ่งต่างให้ดีนะมีความหนักแน่นอย่าไปเก็บเรื่องเล็กๆปมเล็กๆมาคิดมาพูด จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยกับคนรักคู่ครองเนี่ยหรือคนรักของเราเนี่ยมีปัญหามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อให้ก่อนที่เราจะไปรับฟังด้านดีอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังภาพรวมสักนิดนึง ในระยะนี้นะเจ้าชะตาเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจมีความเศร้าหรือมีความเครียดมีความวิตกกังวลบางคนก็อาจจะเป็นจังหวะที่มีแนวโน้มที่จะเริ่มป่วยหรือมีโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ด้วย ให้ระมัดระวังการมีปัญหากับญาติมิตรพี่น้องต่างๆ หรืออาจจะเป็นการที่เราเนี่ยได้รับการ พูดในแง่มุมที่ไม่ค่อยดีหรือ มีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องไปเดือดร้อนต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา ภาพรวมในแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมีเรื่องราวที่มันมีความขัดแย้งนะเป็นเรื่องราวที่กระทบกระทั่งจิตใจ ซึ่งก็อาจจะมีทั้งเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะที่มันดูหยุ่มหยิมจนกระทั่งไปถึงเรื่องราวบานปลายใหญ่ๆที่ทำให้เราเนี่ยสะทบเทือนจิตใจมีเรื่องเสียอกเสียใจเสียน้ำตาเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ส่วนในด้านที่ดีนะในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภหรือความก้าวหน้าในสิ่งต่างๆที่ทำอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภลอยโชคลาภจากทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาให้การช่วยเหลือการสนับสนุนเรา เราก็ยังรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภที่มาจากบุญกุศลหรือความเพียรพยายามเก่าๆที่เราได้กระทำมาสะสมมา ก็จะส่งผลดีนะให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นเป็นการก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆที่เราอดทนรอคอยมาอย่างยาวนานมีแนวโน้มที่จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับท่านใดนะที่สนใจจะให้อาจารย์เนี่ยตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอนาคตหรือการที่เราเนี่ยต้องการหาคำตอบให้กับสิ่งต่างๆหรือสิ่งไหนที่เราตัดสินใจไม่ได้ต้องการคำแนะนำ อาจารย์จะถนัดในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราลัคนาที่เป็นวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงรวมไปถึงการเทียบเคียงตำราต่างๆนะที่เป็นองค์ประกอบที่จะให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีความแม่นยำมีความชัดเจนมากขึ้น ก็จะประกอบไปด้วยเลข7หลัก9ฐานกราฟชีวิตแล้วก็พระรามเดินดง 3-4 ตำราเนี้ยที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าเราเอามาประมวลผลเนาะมาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยจะเห็นดวงชะตาที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นก็จะเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยจะวางแผนอนาคตหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นกังวลเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจก็จะมีแนวโน้มที่ดีจะมีคำตอบที่เหมาะสมกับดวงชะตาให้ แล้วก็ยังจะมีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลไพ่พรหมยานนะสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจารย์ก็สามารถสื่อดวงชะตาของพวกเรานะผ่านไพ่ได้ เพื่อเป็นการตอกย้ำชี้ชัด ให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นถ้าองค์ประกอบหลายๆอย่างหรือหลายๆตำรานะสามารถที่จะเทียบเคียงกันแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะตรงกัน รวมไปถึงการสื่อแนวโน้มในเรื่องของดวงชะตาต่างๆว่าเราติดสิ่งไหนสิ่งไหนที่พอจะแก้ได้ไหมหรือสิ่งนี้แก้ไม่ได้นะต้องใช้ความอดทนต่อไปนะก็จะได้คำตอบออกมา เพราะอาจารย์ต้องบอกตามตรงนะต้องเรียนตามตรงว่าการดูดวงด้วยวิชาโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นกับอาจารย์ท่านไหนคนไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าดวงชะตาของเราทุกคนจะสามารถแก้ไขได้ที่บางคนเขาอาจจะแก้ได้เพราะว่ามันอยู่ในจุดจังหวะที่เกือบจะพ้นคราวเคราะห์อยู่แล้วนะก็จะเป็นไปได้ว่าแก้ได้มูได้แล้วดีขึ้นแต่บางคนนะบางทีอาจจะเข้ามาอยู่ในช่วงสภาวะที่ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างอ่อนกำลังลง ก็จะแก้ไขได้ยากนะแต่เราก็ต้องมาทราบในเรื่องของอนาคตด้วยนะว่าเราจะผ่านคราวเคราะห์เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะเราจะได้มีแรงจิตแรงใจในการต่อสู้สิ่งต่างๆในอนาคตด้วย ไม่ใช่ว่าพอประสบปัญหาประสบภัยก็ทนทุกข์แล้วก็สิ้นหวัง แล้วก็บอกตัวเองว่ามันไม่มีทางดีขึ้นนะทั้งที่บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็ควรที่จะต้องมารู้ดวงชะตานะเพื่อเติมแรงจิตแรงใจแรงไฟให้กับตัวเองมากๆ การตรวจดวงชะตาที่ดีเนาะเราก็จะต้องทราบในเรื่องของจังหวะชีวิตนะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยว่าเมื่อไหร่เวลาไหนวันไหนเราควรจะลุกนะวันไหนเวลาไหนเดือนไหนปีไหนเราควรจะถอยเราควรจะรักษาสภาพทรงๆตัวไว้ก่อนนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นจังหวะที่ให้องค์ประกอบที่ค่อนข้างดีถ้าเราไปทำนะในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมนะเป็นการดันทุรังเป็นการดื้อดึงหรือเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เหมาะสมนะปัญหามันก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราทำในจังหวะที่ดีที่เหมาะสมทำอะไรไปแล้วมันก็เจริญงอกงาม หรือต่อให้มีปัญหาก็จะเป็นปัญหาระยะสั้นจะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ที่สำคัญนะณปัจจุบันนี้อาจารย์ยังสนับสนุนยังส่งเสริมในเรื่องของโครงการบูรณะวัดร้างอยู่นั่นก็หมายความว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะจากการตรวจดวงชะตาจากค่าพานครูหรือจะเป็นการ support สิ่งต่างๆจาก กัลยาณมิตรต่างๆเนาะที่ร่วมบุญมาหรือว่าด้วยความศรัทธาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอาจารย์ก็จะสามารถที่จะแบ่งตรงนี้ออกไปทำบุญด้วย พวกเราก็จะมีส่วนร่วมในกุศลผลบุญตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลนะที่หาทำได้ยาก เพราะว่าเป็นวัดร้างวัดเก่าแก่เนาะที่มีอายุมา 300-400 ปีเท่าที่กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ขาดการดูแลบูรณะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นระยะเวลานานเนาะทำให้สถานที่ตรงนี้มันมีการเสื่อมโทรมแบบเยอะมากนะการที่เราจะไปดูแลไปปรับปรุงเนี่ยยังต้องใช้ทุนทรัพย์หรือปัจจัยจำนวนมาก สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นการที่ ได้มาดูดวงร่วมกันนะได้มีกัลยาณมิตรทำสิ่งต่างๆดีๆร่วมกันนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราจะ มีส่วนร่วมในเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่วนที่ชำรุดสึกหรอลงไปให้กลับมามีสภาพดีดังเดิม อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะขอให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญกันทุกคนเลยขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ